<coughs> สวัสดีสวีดัสครับนะบรรยากาศชิวๆฟังเพลงไปด้วยนี่ผมจะหั่นหมูให้กินด้วย
เด็ก90เขาเคยฟัง
จริงใจมันคงคืออาจจะเป็นหมูสามชั้นนะครับชั้นหนึ่งชั้นสามและชั้นดาดฟ้าครับพี่แก้ว
โดยเฉพาะ
รักไม่จริงจริงกันไป
เขาลงเลย ถ้ากินไป
เคยไปเรียนหนึ่งลำบ้านเรียนน้อยก็พูดเที่ว่าอะไรก็ได้
จับ <coughs> แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสามรสครับนี่แล้วก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ห้างรถเก๋งแล้วก็รถสามล้อครับบรรยากาศชิวๆนะครับเนาะ
เขาเลยว่าแล้วแล้วปุ๊บ ไปจ่ายค่าแรงมา
แบบสไตล์ร้านอาหารนะ
เออ
น้ำมัน นั่น
เอาไปจ่ายไม่น้องนะตัวไหนค่าแรงมัน เขาก็จ่าย
นั่น
นึกว่ามันดีมี
นะครับ
กำมากับส่งเขามา
นี่ครับหมูสามชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองและชั้นดาดฟ้าครับนะสามรสพอดีเลยทีเดียวเชียว
ก็ได้มีอย่างเลยเถอะ
นี่แหละมัน คือสันดาน
จริงจริงเท่าไร
เขา เรียนรู้อยากไป
ไม่มีหรอกน้ำตา
ก็ว่าอ้าย
เชื้อโรคมันตายแล้วนะครับเนาะ
เจ้า
บ่คือเสียดำได้เสียดำ
โอ้ยนั่นก็ไม่ยากหรอก เป๊ะๆนั่นรู้กันอยู่แล้วเรื่องนั้น
บ้าบรรยากาศชิวๆครับเนาะ
เป็นยังไงครับมันต้องหามันดำมัน
เหมือนกับอยู่ร้านอาหารเลยครับประมาณนี้เนาะ
เรื่องอะไรมาปีมันเรื่องดำเลย
เอาไว้ พี่น้องทำเนี่ย
ดนตรีสดเบาๆนะครับอะคูสติกเบาๆครับเนาะ
เรื่องเทียผู้เต็มมันนี่ปุ๊บดำมาเทียเราเทียมาแวะเลยแมนเพื่อนเลย เอ้าผู้เต็มมาเราดำมาแมนหรอกมันคือไม่จ่ายผมมันเฝ้าชี้มาได้มั้ง
หัวใจก็มีครับเนาะลำไส้ใหญ่ก็มา
ที่ว่าที่ไหนคนนายยังไงมัน
โอ้ยอายจังตกอีกแล้ว
ตกใจอยู่ รถประวัติ
เนาะ
อันนี้ครับจะหั่นเขาเรียกว่าหั่นหมูสามชั้นนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองและชั้นดาดฟ้าเจ๊เขากินกันนะเพื่อนพี่เทพเขามาเยี่ยมมายามครับนะทักทายทักทาย โอเคนะครับ
บัดนี้เดียว
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับนะ
บัดนี้
ขนาดถ้าเสิร์ฟจะไปจะกินเลยใครนี่ นั่น ขออนุญาตชิมเลยครับถ้าไม่ทราบก็คือคนป่วยทันทีนะครับเนาะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เดี๋ยว นี่จะเป็นลำไส้ใหญ่นะครับเนาะ
จักเขาให้เลยของหมู หมูก็ขายอย่างเดียว เขาให้แล้วให้กินอะไรก็ซื้อมันแน่เนี่ยแถมแน่นี่ มันอันนี้
ไม่
ใช้
ใส่มันก็เลยเอาออกมัน
บอกว่ามันล้างสะอาดอยู่ แต่ก็บอกว่าเอาแค่สี่โค้ง
เพราะรักเธอฉันไม่ได้แค่
ขาหมูไปหน่อยซื้อน้ำซื้อน้ำ
ครั้ง เดียว
เดือด เดือด
ลง
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับนะ
มันก็นั่งอันนี้
ไม่มัน
แล้วเนาะ
ง
คุณแม่ไปเลยครับเออสุภาพมากกว่า
ไปลุยครับผม
เดี๋ยวภาษา คือมีหยัง
เอาเลยครับแล้วครับแกบปะ
โอเคครับ
บ่แกบแบบเดี๋ยวคุณจะปรุงกันไหมครับ
เจียวเราเลยครับ
เดี๋ยวครับ
ชิมเลย น้ำ
โอเคนะครับไอ้หนุ่มเสียงซิมายังเสียประจำหมู่บ้านรายงานตัวบ๊ายบาย